สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผม เจอกันวันนี้นะครับผมก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เป็นการก่อสร้าง บ้านเล็กในสวนน้อย ล่วงเข้าวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ นับตั้งแต่วันที่ แปด มีนาที่เป็นวันเริ่มต้นนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นการเทคาน ที่เป็นชั้นลอยหนีน้ำนะครับพี่น้อง นี่ หลายวันวันนี้ก็มีการเทคาน ชั้นแรกไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทำ แบบคาน ทำแบบคานนะครับผมชั้นที่สองก็มาหลายวัน นะฮะ ก็ เป็นชิ้นนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับพี่น้อง <laughs> นะ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เทเต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับทำทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับผมเพราะว่า พื้นที่ของลุงคนสวนนี่มันจำกัดมากนะครับผมเหนือใต้เนี่ย ถ้าเลยบริเวณทางบ้านไปจะตกลงลงไปในท้องนาเลยนะครับผมซึ่งมีความสูงสี่เมตรนะครับผมนี่ <laughs> ลุงให้ดูสองข้างนะ นี่ นี่นะครับท้องนาถมขึ้นมาสี่เมตรนะครับพี่น้องหนีน้ำ เรียกว่าลุงคนสวนนี่ตาขาวอย่างยิ่งนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับโอกาส ฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามพยากรณ์อากาศ วันนี้นะครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะแต่ว่าตั้งแต่เช้ามาก็ไม่มีฝนนะครับยกเว้นเมื่อคืนนี้ แถวแถวหกโมงนะครับผมแถวทีตี ตีห้าครึ่งถึงหกโมงเนี่ยมีฝนตกมาตู้หนึ่งนะครับพี่น้อง เราดูการเอา รถ คอนกรีตผสมเสร็จนะครับผม เทลงมานะโดยมาตรฐานของรถ คอนกรีตผสมเสร็จก็จะมีราง แบบท่อประมาณสักสิบนิ้วนะครับผมเนี่ยเอามาแบ่งครึ่งนะครับผมเพื่อจะเป็นรางส่ง คอนกรีตผสมเสร็จนะครับผมที่จะไปถึงในงานที่คับแคบนะครับผม ก็จะใช้วิธีเอา เอากระเตงกระแป๋งนะครับผมโกยปูนนะฮะเพื่อให้ไปลงไปถึงที่หมาย ที่เทนะครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีการอุ่นเครื่องอยู่นะครับผมอุ่นเครื่อง วันนี้เทตอนนี้เทข้างบนหรือข้างล่าง
บน
เทข้างบนเหรอ แล้วทำไมเอาไปลองลองไว้ก่อน
รถมันเทไม่ได้ไม่ถึง
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
ครับผม อ๋อเพราะฉะนั้นก็เนื่องจากรถเนี่ยมันสูงไม่ถึงเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาใส่ในอ่า กระถังปูนนะครับผมโดยที่คนไม่ต้องผสมแต่ว่าก็ต้องเหนื่อยในการที่จะยกขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเทที่คาน นะครับพี่น้อง โดยที่ทีมงานก็พร้อมแล้วนะครับผม
หัวแล้วนะ หัวแล้วนะ
อ่าค่อยๆไหลมาครับผมพี่น้องค่อยๆไหลมา อ่าคนที่บังคับให้รถโม่ลงมาเนี่ยใส่เสื้อสีม่วงนะครับทีมม่วง <laughs> ทีมม่วงนะไม่รู้ว่าร้านอะไรล่ะครับช่างสั่งมา ทีมงานก็ช่วยกันคนละกระแป๋งกระแป๋งนะครับผม สรุปว่าเทคานบนนะครับผมแต่ว่าลงไปข้างล่างเนื่องจากว่ารถไม่มีความสูงของรถไม่พอ ก็เราต้องใช้วิธีใส่ในกระแป๋งเออใส่ในกระถางปูนแล้วก็ ยกขึ้นมาเทถึงคานนะครับ อ้าวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องนะครับผม อ่ะจากกันที่เอ่อรถผสมคอนกรีตตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อ่าเอาดี ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ต้นนี้แล้วกันจากกันที่ฮอลแลนด์ต้นนี้นะครับพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมนะฮะก็ฝากทุกท่านอ่าที่เป็น เอฟ ซี ของลุงคนสวนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Organic Garden By UncleNa ให้ลุงคนสวนด้วยนะครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย happy ทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีครับ